สวัสดีครับผมครูม่อนนะครับ วันนี้เราจะมาทำการสร้างเลข2หลักและเลข3หลักจากเลขโดดกันนะครับ สมมุติว่าเรามีเสื้อที่แตกต่างกัน2ตัว และเราก็มีกางเกงที่แตกต่างกันด้วย3ตัวนะครับ ถ้าเราจะเอามาจัดชุดกี่วิธีครับ น้องๆก็ต้องทำวิธีการก็คือเราจะต้องแยกออกมาเป็น ผังตารางใช่ไหมครับมาดูกันเลย ดูรูปประกอบนะครับสังเกตไหมครับว่าเรามีเสื้อสีฟ้ากับสีม่วงเสื้อสีฟ้าจับกับกางเกง3ตัวคือกางเกงสีเหลืองสีเขียวสีแดงนะครับก็จะได้ทั้งหมด3วิธีส่วนเสื้อสีม่วงนะครับก็จับกับกางเกงสีเหลืองสีเขียวสีแดงก็ได้อีก3วิธี รวมเป็นทั้งหมดก็6วิธีนะครับสังเกตไหมครับว่าจำนวนเสื้อที่มีอยู่2ตัวเนี่ย เมื่อมาจับกับกางเกง3ตัวเนี่ยผลลัพธ์จะออกมาได้ทั้งหมด มันก็เหมือนกับเอาจำนวนเสื้อที่มีมาคูณกับจำนวนกางเกง ได้ผลลัพธ์ออกมาเท่ากับ6ใช่ไหมครับ เราจะใช้วิธีการนี้เนี่ย ไปสร้างเลข2หลักและเลข3หลักกันนะครับมาดูโจทย์กันเลยนะครับ โจทย์แรกนะครับนักเรียนมาดูนะครับโจทย์บอกว่าต้องการสร้างเลขจำนวน2หลักนะครับ จากเลขโดดที่ให้มาคือเลข0เลข1เลข2เลข3เลข4นะครับได้ทั้งหมดกี่จำนวน ก่อนอื่นเราก็สร้างช่องก่อนนะครับช่องนี้เป็นช่องหลัก10นะครับช่องนี้เป็นช่องหลักหน่วยนะครับเนื่องจากเลข2หลักนั้นก็ต้องมีหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับ ทีนี้เราต้องเติมตัวเลขลงไปว่าเราสามารถเติมตัวเลขได้ทั้งหมดกี่ตัวนะครับ มาดูช่องแรกกันก่อนที่หลัก10เลขหลัก10ตัวนี้ถ้าเราใส่เลขทุกตัวไปเนี่ยตัวที่มีปัญหาคือเลข0ใช่ไหมครับเพราะเลข0เมื่อใส่ที่หลัก10เช่นถ้าตรงนี้เป็นเลข0ตรงนี้เป็นเลข1นะครับอย่างเช่นสมมุติว่าตรงนี้เป็นเลข0ตรงนี้เป็นเลข1มันก็กลายเป็น1สิครับ มันไม่ใช่เลข2หลักถูกไหมครับเราจึงต้องใส่0ด้านหน้าไม่ได้นะครับเราใส่0ข้างหน้าไม่ได้แสดงว่าเลขที่ใส่ ข้างหน้าตรงนี้ก็ต้องมีเลขได้แค่4ตัวใช่ไหมครับคือเลข1เลข2เลข3เลข4ก็ใส่เลข4ตรงนี้เข้าไปนะครับเพราะใส่ได้ทั้งหมด4ตัวนะครับต่อมาเลขหลักหน่วย เลขหลักหน่วยมีข้อห้ามไหมครับ ไม่มีใช่ไหมครับสามารถใส่ได้ทั้ง5ตัวเลขนี้เลยก็ใส่ได้5ตัวนะครับ หาจำนวนวิธีใช้แบบเดิมนะครับก็คือเอามา คูณกันนะครับเอา4มาคูณกับ5ผลลัพธ์ก็ออกมาเท่ากับ20วิธีนะครับเราสามารถสร้างเลข2หลักจากเลข0เลข1เลข2เลข3เลข4ได้ทั้งหมด20วิธีหรือ20จำนวนนั่นเองนะครับไปดูตัวอย่างถัดไปนะครับ ตัวอย่างถัดมานะครับ โจทย์ข้อนี้เริ่มมีเงื่อนไขมากขึ้นนะครับ โจทย์บอกว่า สร้างเลขจำนวนคี่3หลักนะครับ จากเลขโดดคือมีเลข 0 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ 7 นะครับ การสร้างเลขคี่เนี่ยน้องๆรู้ใช่ไหมครับว่า มันจะต้องมีเลขหลังถูกไหมครับเลขหลังนะครับต้องเป็นเลขที่เป็นเลขคี่เท่านั้นนะครับ ถึงจะให้ทำให้ทั้งหมดเนี่ย ถึงจะทำให้จำนวนทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นเลขคี่นะครับแต่เลข3หลักก็ต้องประกอบไปด้วยหลักร้อยนะครับ หลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับ ไปดูเงื่อนไขก่อนนะครับเราจะต้องกำหนดเงื่อนไขอันแรกก่อนก็คือจำนวนคี่นะครับ จำนวนคี่ก็หมายถึงเลขตัวหลัง เลขตัวหลังต้องเป็นเลขคี่เท่านั้นก็คือเลข1 3 5 7ใช่ไหมครับมีทั้งหมดกี่ตัวเลขครับทั้งหมดก็มีได้4ตัวเลขนั่นเองนะครับต่อไปก็ไปดูที่หลัก ร้อยนะครับหลักร้อยหลักร้อยก็ต้องเหมือนเดิมนะครับหลักร้อยต้องห้ามเป็นศูนย์นะครับ ต้องห้ามเป็นศูนย์ด้วยอย่าลืมนะครับ เมื่อหลักร้อยห้ามเป็นศูนย์เลขที่ได้เนี่ย ก็จะต้องเป็นเลขที่ไม่เอาศูนย์มาใช้นะครับ ก็เป็นเลขได้หมดเลยยกเว้นเลขศูนย์มีกี่ตัวครับ1 2 3 4 5 6 7ใช่ไหมครับก็ต้องมีทั้งหมด7ตัวนะครับต่อไปนะครับก็เลขหลัก10นะครับ เลขหลัก10ตัวนี้เนี่ยไม่มีข้อห้ามอะไรแล้ว ก็สามารถใช้เลขอะไรก็ได้ ก็จะมีเลขอยู่ทั้งหมดกี่ตัวครับ8ตัวนะครับเอา8มาใส่ตรงนี้เลยนะครับจากนั้นการหาวิธีทั้งหมด เอาทั้งหมดมา คูณกันครับ นะครับ7คูณ8และคูณ4ทั้งหมดจะได้วิธีเท่ากับ224วิธีหรือ224จำนวนนะครับ โอเคนะครับไปดูตัวอย่างที่3กันเลยนะครับ มาดูโจทย์ตัวอย่างที่3กันนะครับ ตัวอย่างที่3เนี่ยเขาบอกว่า จะต้องสร้างเลขจำนวนคู่นะครับ3หลัก สร้างเลขจำนวนคู่3หลักจากเลขโดด0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับมีครบทุกตัวเลขเลยนะครับและเงื่อนไขต่อมาคือต้องไม่ซ้ำกันด้วยนะครับสามารถสร้างได้ทั้งหมดกี่จำนวนนะครับสังเกตตรงนี้ให้ดีนะครับโจทย์ต้องการเป็นเลขคู่นะครับมี3หลักนะครับ และสุดท้ายคือเลขนั้นจะต้องไม่ซ้ำกันด้วยวิธีการทำเลขคู่นะครับวิธีการทำเลขคู่เราจะต้องระวังนะครับเพราะว่าเลขคู่ไม่เหมือนเลขคี่เลขคู่นั้นมันมีเลขศูนย์เข้ามาปะปนด้วย ฉะนั้นวิธีในการคิดนะครับเราจะต้องแยกด้านหน้าออกนะครับ แยกด้านหน้าออกให้กลายเป็น ด้านหน้าเป็นเลขคี่กับด้านหน้าเป็นเลขคู่นะครับ พี่ให้ด้านหน้านะครับ พี่ให้ด้านหน้าเป็นเลขคี่ก่อนนะครับ ถ้าเราให้ด้านหน้าเป็นเลขคี่นะครับเป็นเลข3หลักก็จะมีหลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับถ้าด้านหน้าเป็นเลขคี่เลขคี่ก็มีได้แค่เลขอะไรนะครับเลข1เลข3เลข5เลข7เลข9ใช่ไหมครับมีทั้งหมดอยู่5ตัวเลขนะครับที่หลักร้อยนะครับ จากนั้นก็มาพิจารณาที่ เลข หลักหน่วยนะครับเลขหลักหน่วยโจทย์บอกว่าต้องการเลขคู่หมายถึงเลขหลักหน่วยตรงนี้ต้องเป็นเลขคู่เท่านั้นก็คือเลข0 2 4 6 8ครับมีทั้งหมดกี่ตัวครับมีทั้งหมด5ตัวอีกเหมือนกันนะครับ สังเกตว่าเลขหน้าเป็นเลขคี่เลขหลังเป็นเลขคู่ไม่มีเลขที่ซ้ำกันเลยใช่ไหมครับฉะนั้นเราก็ไม่ต้องหักตัวเลขนะครับ แล้วมาดูตัวเลขตรงกลางครับตัวเลขที่เป็นหลัก10ตัวนี้ มีได้ทั้งหมด10ตัวใช่ไหมครับแต่โจทย์บอกว่าไม่ซ้ำกันแสดงว่าเลข10ตัวนี้ถูกใช้ไปในเลขคี่ด้านหน้า1ตัว ถูกใช้ไปที่เลขคู่ด้านหลัง1ตัว ฉะนั้นเลข10ตัวนี้จึงเหลือแค่8ตัวถูกต้องไหมครับจาก10ตัวหักไป1ตัวที่ใช้ตัวหน้าหักไป1ตัวที่ใช้ตัวหลังเพราะว่ามันจะต้องเลือกเลขออกมา1ตัว1ตัวใช่ไหมครับฉะนั้นจาก10ตัวตรงนี้มันก็จะเหลือแค่8ตัวเท่านั้นการหาจำนวนวิธีก็ให้เอา5มาคูณ8และคูณ5อีกครั้งนะครับผลลัพธ์จะได้ออกมาเท่ากับ200วิธีนะครับ200ตรงนี้อย่าลืมนะครับเป็นแค่ด้านหน้าเป็นเลขคี่นะครับด้านหน้าเป็นเลขคี่เท่านั้น ต่อมาเราก็มาคิดวิธีด้านหน้าเป็นเลขคู่นะครับ เมื่อเราคิดด้านหน้าเป็นเลขคู่นะครับแน่นอนว่าเลขข้างหน้าของเราตรงนี้เลขข้างหน้าของเรานะครับก็สามารถใส่ได้แค่เลขคู่เท่านั้นแต่เลขคู่ที่ใส่ได้ต้องไม่ใช่0ใช่ไหมครับถ้าเลขคู่เรามี0 2 4 6 8เลข0ใส่ไม่ได้จึงใส่ได้แค่เลข2 4 6 8นะครับทั้งหมดมีได้แค่4ตัวนะครับต่อมาก็มาดูพิจารณาที่เลขคู่ด้านหลังนะครับเลขคู่ด้านหลังสามารถใส่ได้0 2 4 6 8นะครับมี5ตัวแต่โจทย์บอกว่า ไม่ซ้ำกันฉะนั้นเมื่อเราใส่เลขคู่ด้านหน้าไปแล้วเลขคู่ข้างหลังก็ต้องลดลงใช่ไหมครับจาก5ตัวหักไป1ตัวก็ต้องเหลือ4ตัวครับ เป็น4วิธีนะครับจากนั้นมาดูที่หลัก10หลัก10ของเราไม่มีข้อห้ามอะไรแต่ขอแค่ไม่ซ้ำกัน เราจึงได้ตัวเลขทั้งหมด10ตัว10ตัวนี้สามารถใช้ได้แล้วหักตัวเลขตัวหน้า1ตัวนะครับหักเลขตัวหลัง1ตัวนะครับก็จะเหลือได้แค่8ตัวเท่านั้น8วิธีเท่านั้นนะครับจากนั้นเอาตัวเลขทั้งหมดมา คูณกันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้จะออกมาเท่ากับ128วิธีนะครับ แต่เลขด้านหน้าที่เป็นเลขคี่กับด้านหน้าที่เป็นเลขคู่สามารถแยกกันอย่างชัดเจนแล้ว เราต้องการเลข3หลัก นะครับ ทั้งหมดฉะนั้นเราต้องเอาตัวเลขทั้งคู่มาบวกกันนะครับ ผลลัพธ์จึงเท่ากับ328วิธีนะครับ นี่คือการสร้างเลขคู่3หลักนะครับจากเลขโดดทั้งหมดที่ไม่ซ้ำกันนะครับโอเคนะครับวันนี้ ครูม่อนจบแล้วครับสวัสดีครับ